ขึ้นไปยัง
ยังยัง เอาละครับเอาละปลาจะขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูนะครับเราดูเราดู
นี่ขาวขาวนี่ขาวขาวนี่เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมซ้ำ
โอ้โหโอ้โห ครับทุกคนผมก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ปลาเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่ นี่ครับ นู่นน่ะ ปลาเต็มไปหมดเลย ตัวนู้นก็ไซส์ประมาณโลนะครับเนาะตัวดำๆนู่นทุกคนไม่รู้กล้องจับได้เปล่านะมันดำนู่นนะ ไซส์มันโลครับ นู่นก็มีนะครับนะ นู่นปลาคงปลาเกลือแบบเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่ ขาวๆนู่นเห็นไหมขาวๆข้างล่างนี่ นี่ปลาทั้งนั้นนี่นี่ ปลาล้วนๆเลยครับเนี่ย ดูครับทุกคนดู ปลาล้วนๆเลย โอ้โห ปลาเต็มไปหมดเลย ดูครับนี่ ผมก็มาเฝ้านี่ครับอยู่กลางเขื่อนเลยนะครับเนาะ นี่ครับมาเฝ้าครับผม กลางเขื่อนเลย ครับเฝ้ากับกอเล็กๆเนี่ยครับนี่ ยังไงเราก็มาลุ้นดูกันครับทุกท่านว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเลยนะครับโอ้โหตัวนู้นใหญ่อยู่นะนะตัวนั้นดำๆนะ ตัวนั้นประมาณโลกว่าครับตัวนั้นนะ ครับใจเย็นนะเพิ่งมาถึงครับ นู่นนะปลานี่เต็มหมดเลยมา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 เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันครับผม ข้างล่างนี้ สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ดูมาก่อนดูมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะนี่ ก็สวยเกือบตกน้ำเลย เรื่องไม่เป็นเรื่องเออ มามามา โลกว่าน่าจะได้อยู่ เป้าเป๊ะเลยทุกคน มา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  อู้ ก็สวยเกือบตกน้ำ มามามา โลกว่าครับโลกว่า กลางเป้าเป๊ะเลย โอ้โห ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ โลเจ็ดโลหกโลเจ็ดนั่นแหละเกือบสองโล เกือบสองโล เหยียบใหญ่อยู่ โอ้ย มามามาเก็บแต้มก่อนเก็บแต้มก่อนลุยต่อทุกคนลุยต่อลุยต่อใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ไกลมากเลยทุกคนเอ้ย เสียงโชว์แล้ว โอ้โหโดน ยี่สิบกว่าเมตร ดูดิดูหลอดผมดิ โอ้ยฟุกจริงๆทุกคนเอ้ย ตัวใหญ่ฮะตัวไม่ใหญ่นี่ผมจะไม่ยิงเลยนะเพราะมันอยู่ไกลอะ ตัวมันใหญ่ไง อือหือดูหลอดผมนี่ครับโอ้ยไกลเลย โอ้ ดึงมาก่อน โอ้ติดแล้วนี่ โอ้โหติดแล้วทุกคนเลย ติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวมัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับมัดไว้ก่อน ตัวนู้นใหญ่อยู่นะ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดนโดนโดนรีบดึงก่อนรีบดึงก่อนข้างล่างมายาลาบล้วนๆเลย รีบดึงก่อน ข้างหลังเต็มเลย ดึงมาก่อนมาก่อน อืม สวย โลกว่า ข้างหลังเต็ม ดึงมาก่อนทุกคน โอ้ใหญ่อยู่ ไม่ได้เล็กเลย มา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  โอ้ ข้างหลังเต็มเลย นี่ โลสามโลสี่ได้อยู่ครับตัวนี้ เคลียร์ปลาลุยต่อเลยทุกคนเพื่อกันไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวลงมาจะไม่ได้ยิงนะครับ ปลาสวาย ปลาสวาย โดนแล้วทุกคนเอ้ยโดนแล้ว โอ้โหโดนแล้ว เฮ้ย โอ้ เอาแล้วมันลากสายผมไปแล้ว มันลากสายผมไปแล้ว ทุกคนเอ้ย บิ๊กวาย มันลากสายผมไป เอาแล้ว ลากสายผมไปแล้วครับ มันลากสายผมไปแล้ว โอ้โห ไม่รู้กี่โลนะนี่ ดึงมาก่อน มาได้ไง โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ยบิ๊กวาย มันลากสายผม ผมรอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน เดี๋ยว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  โอ้ยสั่นหมดเลย มาได้ไง โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสายก่อน โอ้ โห น่าจะหลุดไปแล้วมั้งครับ โอ้ โอ้โหสายไม่วิ่งแล้วอ่ะ โอ้ยสายไม่วิ่งแล้วทุกคน โอ้ สายนิ่งไปเลย โอ้ หืม สั่นๆทุกคนเอ้ย เดี๋ยวผมแกะสายก่อน โอ้ย มันลากซะกระสวยผมแตกเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับทุกคน มันพันอยู่ในนี้ครับ มันยังอยู่นะ ผมตามสายมาถึงนี่ละเดี๋ยวรอให้คนมาช่วยก่อนโอ้โหขอให้มันอยู่เถอะครับตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวนี้ครับแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นดูกันนะครับโผล่มาดื้อๆผมตกใจหมดเลย เดี๋ยวรอคนมาช่วยก่อนครับผม เอาละครับเรามีผู้ช่วยมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวลงไปเอานะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะซ้ำไหมนะครับผมดูแล้วไม่น่าใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่น่าใหญ่เท่าไหร่นะ ตัวใหญ่ยิงไม่โดนนะ ตัวใหญ่ยิงไม่โดน
สายสายอยู่ข้างไหน
สายอยู่นี่ สายอยู่ตรงนี้ เหมือนมันจะดึงจมเลยนะเออสายอยู่สายอยู่นี่ รอดูนะครับรอดู นั่นแหละสายอยู่นั่นแหละ ผมขึ้นหน้าไม้พร้อมนะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าไซส์ไหนนะครับเนาะ โอ้โหลากกระสวยผมแตกเลยโอ้โห เดี๋ยวเรารอลุ้นดูนะครับ โอ้ อยู่ข้างล่างนี่ อืมนี่นี่ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลย
เดี๋ยวต้องไล่สายก่อน
อืมฟองเต็มเลยทุกคนนี่ ฟองเต็ม
เอื้อเขี่ยได้เลือดเลย
ระวังหน่อยระวัง อืม ไม่รู้นะว่าไซส์ไหนนะครับเนาะ
ขึ้นไปยัง
ยังยัง เอาละครับเอาละปลาจะขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูนะครับเราดูเราดู
นี่ขาวขาวนี่ขาวขาวเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหม
โอ้ อืม สามหัวมันเต็มเลยครับ ประมาณไซส์ไหนนี่คิดว่า
สิบกว่า
สิบกว่าเนาะ
สิบกว่าสิบ
โอ้โหเอาละเอาละครับ เดี๋ยวเราให้น้องเขาไปเอาก่อนนะครับ โอ้โห ซ้ำหัวเต็มเลย สิบกว่าครับผม โอ้โห มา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  อืม ซ้ำละซ้ำละ เอาละ ตื่นเต้นหมดครับทุกคนเอ้ย เราดูนะครับเราดู หัวเต็มๆครับหัวเต็มๆซ้ำทีนี้น่าผมว่าน่าน่าจะอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราน้องเขา เอาออกมาก่อนนะครับ
ไปจะไปไหน ขึ้นหากูก่อน
ไม่ต้องซ้ำเลยเนาะ
ไม่ต้องละ
น่าน่าจะได้แล้วแหละ
อุ้ยขาด ไอตัวนี้ขาด
อุ้ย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 
ไอตัวนู้นอยู่ตัวนู้นอยู่
แล้วไม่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 อุ้ยขาดได้ไงนี่เดี๋ยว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  มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิบกว่าครับผมสิบกว่า สิบกว่า โอ้โห ขึ้นมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำสองทีขาดนะครับนี่ นี่ครับ โอ้โห อุ้ย
โอ้สิบกว่า
แตะ
สิบกว่า
สิบกว่าเนาะ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ ให้น้องนุเข้ามาเอาให้นะครับนี่ น้องนุเข้ามาเอาให้ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ทุกคนเอ้ย โอ้ต้องขอบคุณน้องนุมากนะครับที่วิ่งมาเอาปลาให้นะครับเนาะเพราะว่าคนเดียวเอาไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่มากครับ โอ้โห ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องมากนะครับเนาะ ที่วิ่งมาเอาปลาให้เลย วิ่งไปจากทางนู้นเลยใช่ไหม โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับ เราได้ตัวแล้วทุกคนได้ตัวแล้ว โอ้โห เอาจนได้ตัวครับก็ต้องขอบคุณน้องนุด้วยนะครับที่มาช่วยเอาปลาให้นะครับขอบพระคุณน้องนุมากเลยนะครับนี่ ผมว่านะครับยี่สิบบวกครับนี่ ความคิดผมนะปลาบึกครับ ปลาบึกตัวโคตรใหญ่ ยี่สิบบวก ยี่สิบบวกทุกคน ยี่สิบบวก ผมว่านะ หรือไม่งั้นก็เกือบยี่สิบ โอ้ดูดิ ตัวมันโคตรใหญ่เลย โอ้โห โอ้ ทุกคนเอ้ยหนักมากเลย เดี๋ยวเราไปชั่งกันที่ฝั่งนะครับว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปชั่งกันที่ที่บ้านครับว่าหนักเท่าไหร่ครับ ผมซ้ำครั้งที่สองครับทุกคนนี่แผลซ้ำเดี๋ยวดูแผลซ้ำก่อน นี่ เข้าหัวเต็มเลยนี่แผลซ้ำตรงนี้แต่ว่า หมายถึงว่าจังหวะปลาดิ้นเอาลูกมันเข้าไปอ่ะมันบาดสาย พี อี ขาดนะครับแต่ว่ายังมีแผลแรกอยู่นะครับแผลแรกอยู่ใต้ท้องนะเพราะว่า อยู่มันก็ขึ้นมาผมก็ตกใจหมดเลยคิดว่าเป็นปลาชะโดครับโอ้โห ตื่นเต้นมากขออภัยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะไป ก็ได้ปลานิล สามตัวแล้วครับเนาะแล้วก็มาเฝ้าที่เดิมครับก็มาเจออีกครับถือว่าโชคดีมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปชั่งกันครับผม ครับทุกคนครับผมก็ ขึ้นถึงฝั่งแล้วผลงานที่ผมได้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้โลกว่าครับตัวนี้ก็โลกว่าครับตัวนี้ประมาณสามตัวโลนะครับแล้วสี่ตัวโลเนาะ นี่ครับปลาบึกใหญ่ผม ผมก็เอามาฝากป้าเวียนชั่งให้หน่อยนะครับเนาะยังไงก็รบกวนเพราะว่าเครื่องชั่งของผมที่บ้านมันเล็กครับตัวนี้ครับใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวเราชั่งเลยนะครับป้าเนาะ
ลงมายกคอยคนที่
เออใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาให้ช่วยยก อันนะ
ลุงช่วยยกหน่อยนะครับเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากซื้อปลาก็มาซื้อกับป้าเวียนตรงนี้ได้นะครับเนาะท่านมีบริการอยู่นะครับก็อยู่ใกล้ๆ
สะพานสอง
สะพานสองเนาะ ครับเดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับผม ว่าน้ำหนักกี่โลครับป้ากี่โลครับตัวนี้ป้าว่า
ประมาณยี่สิบสองโล
ยี่สิบสองเนาะโอ้โหใหญ่เอาการอยู่นะเนาะตอนแรกคิดว่าไม่ใหญ่นะครับนี่
คอยคนยกด้วย
โอ้ ดูครับดูครับ ลุงช่วยยกนะครับเนาะ ต้องใช้เครื่องสองตัวนะครับในการชั่งนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับผม
ดูทางนี้ดูทางทาง
อ๋อ
ทางหนึ่งเก้าโลแปด
ทั้งหมด
อันนี้สิบ สิบโล โอ้ได้ได้ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลพอดีเนาะ
เออเออนี่พอดีอันนี้สิบอันนี้อันนี้มันอ่อนอ่อนในอยู่ขีดเดียว
โอ้โห ครับ ครับ
ตีไปยี่สิบโลเลย
ผมได้ตัวนี้นะครับยี่สิบกิโลนะครับทุกคน ยี่สิบกิโลครับ ไงผมก็ต้องขอบคุณป้าเวียนที่อนุญาตให้ผมมาชั่งเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับผมไปถึงบ้านนะครับผมจะแล่นะครับแล้วก็ทำแดดเดียวเก็บไว้กินหลายวันเลยทุกท่าน ผมก็ไม่ได้ทำคลิปกับข้าวให้ทุกคนได้ชมนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่สายแล้วนะครับสายมากแล้ว วันนี้ผมเจอของใหญ่จริงๆครับผมเสียดายนะครับกับช็อต ที่ผมยิงอีกตัวนึงครับยางมันดีดทำให้ลูกดอกมันตกก่อนเลยทำให้ไม่ได้สองตัวนั้นด้วยนะครับโอ้โหแต่อย่างน้อยผมก็ได้ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ ครับทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับยังไงผมก็เก็บมาแล้วก็กลับไปบ้านเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามไปได้เลยครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับท่าน สวัสดีครับผม